บทกนะคะเตรียมประสานศูนย์อาเซียนเพื่อการกู้ทุ่นระเบิดเข้าสนับสนุนการเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะคะขณะเดียวกันเมื่อวานนี้แม่ทัพภาคที่สองค่ะเน้นย้ำให้ใช้กำลังพลเครื่องจักรแทนการลาดตระเวนนะคะเพราะว่ากัมพูชาไม่เคารพในอนุสัญญาออตตาวาเรื่องการใช้ทุ่นระเบิดค่ะ พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองพร้อมกับคณะเข้าเยี่ยมพูดคุยและก็สอบถามอาการบาดเจ็บของสามทหารนั่นก็คือจ่าสิบเอกธานีพาหาที่เหยียบกับระเบิดระหว่างลาดตระเวนเส้นทางเพื่อวางลวดหนามป้องกันพื้นที่ช่วงรอยต่อบ้านโดนอาวกับบ้านกฤษณาอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษจนข้อเท้าซ้าย ท่อนล่างขาดนะคะซึ่งอาการเนี่ยดีขึ้นอย่างมากมีเจ็บที่บาดแผลเล็กน้อยแล้วก็มอบสิ่งของแล้วก็เงินสดให้ใช้ระหว่างรักษาตัวค่ะ รวมทั้งได้เข้าเยี่ยมดูอาการของพลทหารภาคภูมิชัยสุระพลปืนเล็กที่ได้รับบาดเจ็บจากจากสะเก็ดระเบิดที่แขนซ้ายแล้วก็แผ่นหลังแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือพลทหารธนัญชัยไกลวงพลปืนเล็กคนนี้โดนแรงอัดของระเบิดแล้วก็เจ็บที่แก้วหูนะคะปัจจุบันอาการดีขึ้นอย่างมากเช่นกัน พลโทบุญสินกล่าวถึงการลดความสูญเสียของกำลังพลเรื่องของการเหยียบกับระเบิดตามพื้นที่รับผิดชอบตามแนวชายแดนเพราะว่ากัมพูชาเนี่ยไม่เคารพในอนุสัญญาออตตาวาเรื่องการใช้ทุ่นระเบิดจึงสั่งการให้ทหารที่ทำหน้าที่ใช้วิธีเฝ้าตรวจแล้วก็ใช้เครื่องจักรในพื้นที่สุ่มเสี่ยงค่ะ
ทางกัมพูชา ไม่เคารพในอนุสัญญาออตตาวาว่าด้วยการใช้ทุ่นระเบิด น่าจะมีการวางกับระเบิดไว้อย่าง หนาแน่นในตลอดแนวพรมแดน ผมก็ได้ สั่งการและเน้นย้ำ น้องๆที่ปฏิบัติหน้าที่แล้วว่า หลังจากนี้ให้พยายาม ใช้วิธีเฝ้าตรวจ แล้วก็ใช้เครื่องจักรเป็นหลัก อย่าใช้คนเข้าไปเดิน ในพื้นที่สุ่มเสี่ยง เนื่องจากว่ามันมันไม่คุ้ม
ส่วนทางด้านพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกสบทกระบุนะคะว่ากองทัพภาคที่สองปรับแผนลาดตระเวนแล้วก็ใช้เทคโนโลยีต่างๆไปช่วยเสริมเรื่องการตรวจจับทุ่นระเบิดซึ่งที่ประชุมสบทกกังวลในเรื่องนี้นะคะเนื่องจากทางกัมพูชายังไม่ให้ความร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดชายแดนล่าสุดก็มีการประสานผ่านกระทรวงการต่างประเทศขอให้ศูนย์อาเซียน ขอความร่วมมือในการทำหน้าที่เก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมหรือว่า อาร์ แมค เข้าร่วมดำเนินการโดยคาดว่าทั้งฝ่ายกัมพูชาและก็ อาร์ แมค นั้นจะแสดงความจริงใจสนับสนุนภารกิจเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนื่องจากพบว่ามีทหารกัมพูชาลักลอบวางทุ่นระเบิดจำนวนมากค่ะ
เนี่ย ถือเป็นภัยคุกคามนะครับที่ไม่ใช่แก่กำลังพลทหารหรือความฝ่ายความมั่นคงเท่านั้นนะครับแต่ก็มีผลกระทบและเป็นอันตรายต่อพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนทั้งพี่น้องประชาชนไทยและกัมพูชาด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย แนวทางการทำงานก็จะให้ทางศูนย์อาเซียนเพื่อความร่วมมือด้านการปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมหรือ อาร์ แมค นี่นะครับเข้ามาสนับสนุนด้านมนุษยธรรมควบคู่ไปกับการดำเนินการของ ที แมค หรือ Thailand Mine Action Center นะครับศูนย์ปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดไทยของเรานั่นเอง
ส่วนทางด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีก็ระบุนะคะว่าได้หารือกับนายมาริษเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเตรียมยื่นเรื่องต่อสหประชาชาติเรื่องที่กัมพูชาละเมิดข้อตกลงรวมทั้งพูดคุยกับกองทัพถึงการใช้จ่ายงบประมาณต่างๆหลังจากที่กองทัพภาคที่สองเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานมีคุยกันในโลกออนไลน์ค่อนข้างเยอะเลยนะคะกองทัพภาคที่สองเนี่ยไปเปิดรับบริจาครั้วลวดหนามหีบเพลงแล้วก็ยืนยันนะคะว่ารัฐบาลไม่ได้ขัดข้องภารกิจการปกป้องอธิปไตยค่ะ
จริงๆในกระบวนการถ้าหากว่าคิดว่าไม่พอเนี่ยสามารถแจ้งมาที่กองทัพ ทางผู้บัญชาการทหารบกได้ทางกองทัพบกได้แล้วสิ่งเหล่านี้สามารถที่จะตอบได้เพราะผมพูดตลอดเวลากับแม่ทัพทั้งทั้งสามเหล่าทัพว่าอะไรที่ขาดและจำเป็นต้องขนาดนี้ให้ยื่นขึ้นมารัฐบาลจะใช้งบกลางจะช่วยเต็มที่นะครับเพราะก็ไม่เคยมีเรื่องนี้นะครับเสนอมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเอ่อหนึ่งสองสามสี่นะครับเอ่อซึ่งขณะนี้เราก็ได้บรรลุ ยื่นขึ้นมาทั้งทั้งหลายเรื่องเราอนุมัติหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณเกี่ยวกับ กำลังพลเกี่ยวกับอะไรทั้งหมดนะครับจริงๆยังไม่จำเป็นต้องถึงขนาดไป ขึ้นเพจขอให้ประชาชนมาช่วยนะครับผมคิดว่ามันก็จะทำให้เกิดความไม่เข้าใจรัฐบาลไม่ได้มีอะไรขัดขวางผมก็อยากจะเรียนเรียนให้แม่ทัพภาคสองได้ทราบอยู่
ขณะที่พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกชี้แจงนะคะว่ากองทัพไม่ได้มีปัญหาด้านงบประมาณเพียงแต่หลักการการใช้จ่ายงบประมาณต้องเป็นไปตามระเบียบราชการแล้วก็มีการจำกัดเรื่องเวลาจึงเปิดรับการสนับสนุนจากประชาชนเพื่อให้เกิดความรวดเร็วแล้วก็ไม่ต้องรอการผลิตนะคะหรือว่ารอกระบวนการการจัดซื้อส่วนในทางระบบราชการก็บอกนะคะบอกว่าดำเนินการคู่ขนานกันไปค่ะ ส่วนทางด้านกองทัพภาคที่สองเผยแพร่ข้อความขอบคุณรัฐบาลหน่วยงานราชการภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนทุกภาคส่วนที่สนับสนุนลวดหนามหีบเพลงไปที่กองทัพภาคที่สองต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ปัจจุบันได้รับเพียงพอต่อความต้องการการใช้งานแล้วนะคะดังนั้นจึงประกาศปิดการรับการสนับสนุนค่ะคุณผู้ชมที่เตรียมจะส่งไปตอนนี้เก็บเอาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เปิดรับใหม่แล้วค่อยว่ากันทีหลังนะคะ
ครับ ครับ